อืม
อืม
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดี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 
ครับสวัสดีครับ
โอปอมาเฮ็ดหยังน้
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาหาพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ
อมื้อนี้ อื
ปู่ฤาษีปู่ฤาษีนะครับผม
ม สิเฮ็ดหยังสิเบิ่งดวงบ่
ดูดวงนี่เป๊ะอย่างนี้เลย <laughs> จะดูดวง
ป๊าดเปะบ่เปะใส่แบ่งค์พันพี่น้อง
นะครับ นี่นี่อยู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 ่นี่
ไม่หยังไม่หยัง
ปู่ของปู่
ป๊าดโอปอได้หมู่เจ้าเอามือบังเนี่ยเอาทั้งพี่ดิบ่เห็นเด็กเลย
นี่ ไอเอาเนี่ย
เจ้าก็หันไปเบิ่งนั่งเจ้านะ บ่เห็นเด็กแค่ตัว
ปีเลยครับ
เฮ้ย
ลูกพี่ก็ได้
เอา
เออยายมาให้เบิ่งแม่ปู่เพิ่นไปดึงลอตเตอรี่ติ
มาถึงใต้ดิน
เออใจเบิ่งแม่
เจ็ดเจ็ดห้า
อ่ะ นี่นะครับ
แปดห้า
ตู้ได้นั่น
ห้าเจ็ด
อ่า อันนี้
อืม
ป๊าดห้าแปด
ห้าแปด
เออ
กับเจ็ดห้านี่ทั้งนั้นเลยครับ มีห้าแปดกับเจ็ดห้านะครับ
อืม ทั้งนั้นเลย
โอ้
ทั้งนั้นเลยปู่ได้มาแค่เจ็ดห้ากับห้าแปดงวดที่แล้วนะครับ
อืม
แต่ทำไมปู่ไม่กลับไม่รู้
โอ้
<laughs> ครับ
มันหาบ่ได้เพิ่นว่า
มันซื้อไม่ได้มันมีแค่นี้
ใช่ใช่ อืม
โอ้ก็สันแม่นได้ขึ้นเงินได้นี่เนาะ
ครับ
อ๋อบ่อย่างน้อยๆก็ได้โตแปดหา
ใช่ใช่
แม่นแม่นค่ะ
เจ็ดหาเลขบนบ่ได้อยู่แล้วเออ
แม่นแม่น
ครับผม วันนี้ได้มาไม่ได้มาหาปู่นานเนาะครับปู่สาธุครับปู่ครับ
โอ้สิเฮ็ดหยัง
อืม
เบิ่งดวง
เอาสิบสตางค์ลงท่านเออ
ดูดวง ครับ
เบิ่งดูปูบาทนี่อัน
เอา
สองสองใบเลยครับปู่
โอปอขึ้นคู่เบิ่งดวง
สิบ หนึ่งปีหน้า
ปีหน้าเหรอครับปู่
อืม เป็นตามีโชคบ่ปู
สองห้าหกเจ็ดเอาเทวดาให้โชคอยู่
อืม เทวดาให้โชค
แต่จะมีความทุกข์อยู่เอาไป
เอ้า กี่ใบครับ
สิบใบ
สิบใบ
ดูทุกเดือน
อืมดู
ปีหน้าปีหน้าสองห้าหกเจ็ดหมุนเงิน
ดูไพ่ยิปซี
อืม
ซอยกันเข้าใจไหมโอ้แต่ว่าตำแหน่งเมียดี
ครับ
อีโบโอ้มัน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 มาจากปีส่ง
ครับ
หมดแล้วว่าหันปี
มีแต่เบิกทรัพย์แหละครับผมที่
เออเบิก
ชง
ได้โชค
ทรัพย์เบิกทรัพย์จะได้โชคลาภ
อืม
ค่ะ
เออเออเทวดาก็ให้
ปีชงแล้ว
ครับเทวดาก็ให้
ไอ้ที่พวกพวกเองในบวงสรวงดีมากเลย
ครับ
เทวดารักนะ
เทวดารัก
เออจะคอยมอบโชคลาภให้
โอ้เวลาไปบวงสรวงทีไรนี่จะ
บ่แมนหมองเฮียนมึงหั่นนะ
โอ
ตำหนักสูนี่นะ
โอ
พ้ยายามหาเออหมู่พวกเขาลังมาดีแล้วแต่ว่าเฮ็ดให้เป็น
้ ครับ
เทวดาเขาหนุนอยู่
อื
ที่รักษาอยู่บ้านนะ
ม
ปูแล้วไปเหยียบให้บัดนี้ไป
เออ
ครับ
เบิ่งให้
แล้วกูจะไปเล่นน้ำจากมือซะนะ
ครับผม
เออไม่มีปัญหาอย่างดอกระวังแต่ว่าญาตินะ
ปูเพิ่นสิ บ่ออกตัว
ระวังเอาญาติ
เพราะว่าปูเพิ่นดัง
ครับถ้าเอ่ยชื่อไปนี่รู้กันทั้งประเทศ
รู้กันหมดแล้วเขารู้จักปูหมดเนาะ
ไว้นั่นแหละครับ
เดี๋ยวมื้อนี้สิให้เรียนกันเรียนพลิกชะตาคนละเหรียญ
เหรียญพลิกชะตาเลยเหรอครับปู่
โอ้ มีของดีหลายดิ
โอ
โอปอ้มาเพื่อการนี้โดย
มาบ้าน
นั่นแหละครับ
เฉพาะ
ไผจะเข้ามา
อ่า
บ่เว้าหลายดอก
เอาเอาไปใส่ล่ะ
เอาคนใหม่เข้ามา
เอาคือเบิ่งหน่อย
อ้าว
ไป
เอาก็ผ่านแล้วจ้ะ
แล้วแต่สิใจ
เอาผ่านแล้วถือว่าดี
ไม่ผ่านอย่างหนึ่ง
ดีแล้วโอเค
ครับ
แล้วแต่สิใจเนาะปูค่ะคู่
ญาติพี่น้อง
ญาติพี่น้องกับผู้ผู้ใต้บังคับบัญชา
เพื่อนฝูง โอ้โห
ผู้ใต้บังคับบัญชา
ปวดหัวได้นั่งเลย
ครับครับพูด
เพราะว่าเราเราเราผ่านชะตาเขาไม่ผ่านอย่างนี้มา
นั่งกระเป๋าไปเด้อ
ครับ
เข้าใจว่าเนี่ย
อืม
โอ้ครับผม
เราผ่านเขาไม่ผ่าน
ค่ะ
โอ้ครับ
โอ้พอมาสัมพันธ์กันเราก็เลย จากผ่านก็เลยผ่านยากๆบาง
โอ
บาด้นี้ปู่อันเลขวิ่งมาตัวใดก็ปู่งวดนี้
ช่วง เลขวิ่งศูนย์กับเจ็ด
ศูนย์กับเจ็ด
เออ
ศูนย์กับเจ็ด
โอกาสมาด้วยกันมีไหมครับปู่
ศูนย์เจ็ดมาบ่ปู่เออบาดนี้
มี
มี
ปู่ขามีอยู่
มีเคยมาด้วยกัน
เคยมาด้วยกันนะครับ
เกิดพศเท่าใด
ศูนย์เจ็ด
เกิดพศสิบเจ็ด
วิ่งศูนย์กับเจ็ดจดไว้นี่
ครับ
ปีผาน
จดไว้ในน้องสิลืม
โอ้บ่เป็นยังดอก ปีสิมานี้ระวังมาลงกับจอ
อืม
หกเจ็ดหนักขนาดเลยมาลงกับจอ
เจ้า ลงมาโล
เออปีชง ภาษาเล่าแปลว่าขาลง ภาษาเก๊กว่าปีส่ง
โอ้มันลงกับจอ
อืม
อ่า
อุ้ยจอ
พอภาษาธรรมว่าถึงเวลารับกรรม
โอ้บาดนี้
อ่าปิดประตูกุศลนะ
เสี้ยนเสดิร์ด
อืมแบบนี้
โอ้
สร้างบุญก็ถือปิดกัน
เออ
เซียน
สร้างบุญยังออกบาปเลยบางส
เซียนเซียนเตี้ยปีไหนครับ
ไป ปีผานเนี่ย
บ่
ผานเดือนไหน
ใครแล้วใครมาลง
ค่อย
โอ้โห
แม่นเพิ่น
เอามือใส่
เย่
ต้องบม
มือใส่
เย่
ต้องบมจอ
มาดูปีหน้าเลยสองห้าหกเจ็ด อ๋อนี่บ่มันฤาษีบันบักอาถรรพ์ดึง
หรือสี
ฤาษีชี้ทางหรือต้องสวดมนต์ภาวนาอีกใน
ไม่ต้องเปิดเดี๋ยวเปิดเลย
ไปไปเรื่อยๆไม่ต้องเปิดดึงอย่างเดียว ตั้งเป้าได้ได้เงินดึงไปสิบไป สถานที่ก็ผ่าน อ้าวเมียมีปัญหา
ไม่มีปัญหา เออ
ปีหน้าเมียมีปัญหา
เมียมีปัญหา
อ๋อบอกเลยนะบริวารคือติดขัดหมด
อืม
อืม
อืมอ่าลูกหลานนู่นนี่สมมติมีลูกมีเต้า ระวัง จะได้เสียเงินย้อน อืม อิสตาลูกหลานเลย เอาบริวาร
อืม
ตำแหน่งมันเอาดึงไปสิบแผ่นอีกสี่แผ่น เมียเกิดพศเท่าไหร่
สิบเก้าค่ะ
โอ้ยปีมาลงเต็มเต็มอินนี่มึงแจ็คพอตเลยสมพ่อแล้วบัดนี้ ตายแล้วบอกเสียบัดนี้เอออีนาคมันจะพาเฮ็ดเช่นมึง บักมากมึงเมื่อไรติดขัดคือกันเลยบาดเห็นบ่
ไปแต่งขันมาเบิ่งหน้าปีมาลง
เออ
เมียพาเป็น
เมียพาเป็น
อืมระวัง จะได้ขึ้นฮอดโลงฮอดศาลเป็นบางช่วง
โอ้
ช่วงนั้นพอดีละช่วงเดือนเมษาช่วงมึงนี่
ครับ
แต่บักนี้เริ่มติดแต่มีนา อีกแผ่นหนึ่ง
อืม
งานหยาบ
สูงมากสิเป็นเนาะอันพวกกันรวมกวนรวมธุรกิจรวมการรวมงานเนาะ บางอย่างเนาะมันเกิดคนละปีก็อย่างมันมักสิมีปัญหาคล้ายๆกัน
เออ
งานเงินเอาตัวมันสิได้โชคก่อนไงวะอ่าเขาได้ปลอบใจกลาง
เออ
ต้องมีแห้งบาทนี้
ปีก็ปลายปี
โอ
กลางปีก็
้
อ่าเรื่องเลขนี่ละ
ไป
อืม
เออ ทั้งไทยทั้งทั้งซื้อเนี่ยมีโอกาสถือแจ็คพอต
ครับ
อ้าโธ่
ของก่อนไงได้เทวดาได้เขาใช้เขาไปสุดท้ายผมได้สรุป
โอ
ไปสุด้ท้าย
อ่าทั้งกลางปีทั้งปลายปี
อืม
เขาสิบอดเยอะมีนาเมษา
ครับ
สอดที่สองกรกฎาสิงหาเท่านั้น ต่อไงในสิบสองเดือนเขาผ่านแปดเดือน
อืม
ใส่กรรมไปสี่เดือน
ครับ
ติดขัดขนาดเลยมีหน้าเมษาเนี่ยเข้าใจบ่ แล้วยังบ่พอยังมีเรื่องมีเล่ากันอย่างนี้นะเข้าใจบ่ระวังดีๆเออ โดยเฉพาะเพื่อนกับญาติโอ้ยใคร
เอาอีกแล้ว
คล้ายๆกัน
แก้จั่งใดบ่ครับ
ฮะ
มีทางแก้บ่ครับ
มีทางแก้กับช่างบุญแต่กูไปไปตั้งโรงทานนี่หนึ่งเมื่อวานกูก็ไปตั้ง โอ้ขนาดกูบำเพ็ญมาตั้งหัวทอปักแข้งนี่กูยังบ่ถิ่มได้บุญ
สร้างบุญนะ
โอ้เรื่องบุญเนี่ยเพราะว่าเมียกับพี่ส่งเข้าใจบ่เอออีตัวนี้จะพามึงลวง บอนมึงพามันลวงนี่มึงต้องเข้าใจพี่ได้ย่ำเป็นอย่างมาอุปสรรคปัญหาสตามึงนี่ โอ้เป็นน้ำเจ้าล่ะบ่แม่นในหัวไอ้มึงข้างเลยได้ยินกูว่าเจ้าคุณหาวางสิเด้อ โอ้
กันไปแล้วนะครับเนาะ
อืม
ครับวันนี้ก็จะมาสอบถามแนวทางของเลขที่ปู่ชอบกันนะครับวันนี้ ปู่ชอบตัวไหนเป็นพิเศษไหมครับผม
อืมบ่ทันได้เป็น ต่อฝันเลขสิออกตัวเก่าพะนะ
เออ
แต่ว่ากูบาดนี้กูเพิ่นบ่มักนำเขาในฝัน เลขตัวเก่าเลขสิบเก้าเด้บ่มันตัวเก่างวดที่ผ่านมาเด้เข้าใจบ่
โอ้สิบเก้านะครับปู่
อืม มันไปขัดกันอยู่แต่ว่าบัดนี้คันเลขกันเลขเลขสูตรเพิ่นศูนย์กับเจ็ด
ศูนย์กับเจ็ด
อืม
เลขฝันนี่คือหนึ่งเก้าเหรอครับปู่
วางสั่นล่ะแต่ว่าจักสิแม่นบ่แม่นเพราะว่าในฝันบ่มักนำเขาว่ามันออกแล้วนะหัวจะออกไปงวดสองงวดคือสิมาไว้แท่งที่ละเสียงกันจังซี่
หนึ่งเก้าหนึ่งหก
หมอนี่เสียผมโลดเพิ่นว่า
โอ้
หมอว่า
ในฝันเหรอครับปู่
โอ้ หมอบ่ทันได้เสียที่กูบ่มักเลขเก่าซั่น หัวจะออกขามงวดมัน นั่นล่ะสรุป
หนึ่งเก้า
คันเออคันเลขฝันเลขสิบเก้าแต่ว่าบ่มัก
ครับ
บ่มั่นใจเด้อ
อืม
เพราะว่ากันบ่คือคงงวดนะนะกันงวดของแปดห้าเนี่ยมั่นใจเพราะเจ้าของซื้อเองอันนี้เจ้าของบ่ซื้อแต่ว่าถามกันซื้อในฝันนั่น
ครับ ครับ
เขาซื้อมา เลขศูนย์ก็คือศูนย์กับเจ็ด
เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนี่นะครับปู่
อืม
วิ่งก็คือศูนย์กับเจ็ด
อ้าวเท่านั้นแหละ
ครับ เอาต่องวดไว้ก่อนเนาะ
อืม
ครับ
บ่ต้องพยานดอกเลขดังดับหมดเลยวันที่สามสิบ
ครับผม
เป็นแนวทางของปู่ฤาษีนะครับผม นะครับ ประจำงวดวันที่สามสิบธันวานะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ